สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกานะคะ กับคุณอาจบุญนาค แล้วก็แขกอีกเช่นเคย ทุกๆวันอาทิตย์ 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มทาง Voice TV ค่ะ
นะครับรายการคิดเล่นเห็นต่างนะครับจะกับคำ ผกาก็จะสมชื่อกับรายการนะครับว่าคิดเล่นเห็นต่างแล้วก็ท่านผู้ชมจะคิดเหมือนคิดต่างกับเรายังไงก็ได้นะครับ
ค่ะ คุณอาจคะ มีผู้ชมทักท้วงมาค่ะ ว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ว่า
ว่าจะไม่พูดเรื่องเสียวๆนะคะ แล้วเราก็ไปพูดเรื่องเพลงชาติ นึกว่าจะไม่เสียวค่ะ
กับเสียวยิ่งกว่านะครับ
ที่ไหนได้ มีหลายๆคอมเมนต์บอกว่าเสียวยิ่งกว่าเรื่องเซ็กส์เรื่อง
อืม
XX ซะอีกนะคะ
อืม ได้ยินมาเหมือนกันนะครับว่าเราพูดถึงเรื่องนั้นเอาค่อนข้างจะหวาดเสียวสักหน่อยนะฮะวันนี้เราก็เลยสองคนจะพูดเรื่องที่ไกลการเมืองขึ้นมาหน่อยไหมครับอาจจะได้
ค่ะ ค่ะ
พ้นเรื่องเสียวขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
ค่ะ นั่นนะสิคะคุณอัดพักหลังๆเนี่ยแขกมักจะได้ยินใครต่อใครเขาชอบพูดกันเหลือเกินว่า
อืม อืม
การเมืองเป็นเรื่องมายานะคะการเมืองเนี่ยอุดมการณ์ทางการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเลยนะคะจะไปจริงจังอะไรกับมันนักหนา
อืม ครับ
แต่ว่ามันเป็นจริงอย่างนั้นเหรอคะคุณอาจจริงหรือที่ว่าการเมืองเนี่ยมันมีความหมายแคบๆแค่ลัทธิการเมืองการปกครองนักการเมืองมาแล้วก็ไปเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวเราแล้วก็เป็นเรื่องสมมุตินะคะอย่าไปจริงจังอะไรกับมันมาก
ในความเห็นของผมนะฮะในฐานะที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งก็คิดว่ามันก็เป็นอย่างนั้นไม่ใช่เหรอฮะว่าการเมืองมันก็คือเหมือนเวที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ละครเวทีหนึ่งมันเป็นมายานะฮะว่าตราบเราก็จะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตราบจนที่ว่าการเมืองนั้นไม่มีผลต่อเราโดยตรง
อืม ค่ะ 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 เอ่มคุณอาจคงจะลืมไปหรือเปล่าคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเมืองมันแทรกอยู่ในทุกอณูของชีวิตประจำวันของเรานะคะแต่การที่คุณคิดว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องมายา
อืม อย่างไรบ้างครับ ครับ
ไอ้การที่คุณคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องมายาเนี่ยมันก็เป็นการเมืองอย่างหนึ่งแล้วนะคะ
อ๋อ ครับแล้วครับ ยังไงบ้างครับ
แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ คุณคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องมายาเนี่ยคุณอาจคงไม่ได้คิดได้เองมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น
ฮะ ครับ
ขยับไปอีกนิดนึงคุณอาจก็ต้องคิดว่าใครสอนให้คุณอาจเชื่อเช่นนั้น
อืมครับ
ขยับขึ้นไปอีกนิดนึงก็ต้องมานั่งคิดว่ากระบวนการหล่อหลอมทางสังคมแบบไหนนะคะที่กล่อมเกลาให้มนุษย์อย่างเราเนี่ย
โรงเรียนอืม ครับ
ค่อยๆเติบโตขึ้นมาจนมีความเชื่อเรื่องการเมืองแบบที่เราเป็นอยู่ หรือไอ้ความเชื่อเรื่องการเมืองมันเกี่ยวข้องกับนักการเมืองไม่กี่คน
ครับ
มัน มันมาจากไหนนะคะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเมืองมันอยู่กับเสื้อผ้าหน้าผมของเราอยู่กับอาหารที่เรากินอยู่กับสีผิวที่เราปรารถนาคุณอาจคิดหรือเปล่าว่าเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของการเมืองด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ อืม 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 ดีเหมือนกันนะครับพูดถึงเสื้อผ้าหน้าผมสีผิวที่เราปรารถนาผมจะได้ดึงเรื่องให้เป็นประเด็นเนี่ยไกลจากการเมืองขึ้นมาหน่อยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมก็อยากจะชวนคุยเรื่องนะครับที่ว่าตอนนี้เทรนด์ของ สุภาพสตรีหรือแม้กระทั่งสุภาพบุรุษก็ตามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฮิต whitening เหลือเกินนะครับแล้วก็เรื่องโฆษณาเครื่องดื่มอันนึงที่ตอนนี้กำลังแพร่หลายมากที่ว่าตัวมีเสียงบอกว่าตัวขาวอมชมพูตัวขาวอมชมพู
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเป็นยังไงบ้างครับในฐานะที่ไม่ได้ตัวขาวอมชมพูรู้สึกกับโฆษณานี้อย่างไรครับ
อ่ะถึงแม้ดิฉันจะตัวจริงนะคะผิวดำกระด่างกระดำกระด่างมากนะคะแต่ถ่ายรูปออกไปทีไรเห็นทางทีวีไฟสาดส่องยังไงมันก็ต้องออกมาขาว
<laughs> อืม นะครับดูจากภาพในทีวีตอนนี้สวยมากผ่องนะฮะ
ดูจากภาพในทีวีนะคะ ผ่องเพราะว่ามันไม่ได้ผ่องเพราะว่าผิวเนื้อมันผ่องมันผ่องได้ด้วยไฟ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนเราคนพวกเราทุกคนเนี่ยเวลาเราดูรูปในนิตยสาร
ครับ อืม ครับ
ทุกคนขาวหมดเลยคุณอาจ
อืม
แล้วทุกคนก็จะโดนโปรแกรม retouch
Photoshop ทั้งหมด
Photoshop นะคะ อย่างดิฉันเนี่ยเวลาไปถ่ายรูปลงนิตยสารเนี่ยเขาบอกว่าคอมพิวเตอร์พังกันไปหลายเครื่องเลยนะคะกว่าจะทำให้ผิวออกมาดูสวยดูขาวดูผ่องขนาดนั้น
<laughs> สวยมากนะครับจำไม่ได้ <laughs> อ๋อขนาดนั้น อืม ครับ
แต่ที่นี้เนี่ยคนที่ไม่ได้เห็นกระบวนการการทำงานเบื้องหลังว่ากว่าที่มันจะเป็นคนสวยๆออกมาในโทรทัศน์
อืม อืม
กว่าที่มันจะเป็นนางแบบสวยๆในหน้านิตยสารเนี่ย
อืม ครับ
นางแบบบางคนไม่ได้ผอมอย่างที่เราเห็นนะคะ
ครับ
เบื้องหลังนี่เต็มไปด้วยเซลลูไลท์ค่ะ แต่ถ่ายไปแล้วเนี่ยก็ค่อยไป
อืม
retouch กันทีหลังลบกันทีหลังจนผิวนี่สวยเป็นพลาสติก
ลบออก อืม
นี่กลับมาพูดถึงโฆษณาอันนี้ค่ะคุณอาจก็มีเพื่อนส่งมาให้ดูทาง Facebook นะคะเป็นกระทู้แบบว่าฮอตมากในพันทิปเรื่องโฆษณาอันนี้
ครับว่า ฮะได้ดูแล้วใช่ไหมครับ อืม อืมครับ
มันก็เริ่มอะไรนะคะ มีปลาสีขาวไปไล่อมปลาสีชมพูแล้วก็มีผู้ชายมาบอกว่าขาวอมชมพูขาวอมชมพูแล้วอยู่ก็มีผู้หญิงขาวๆผอมๆคนนึงแล้วก็อะอะไรนะ
ขาว สีชมพูตัวเล็กๆตัวขาวอมชมพู มายิ้มเหมือนว่าตัวเอง
ยิ้มเหมือนตัวเองคือตัวขาวอมชมพูซึ่ง
ขาวอมชมพู ได้รับคำชม
ทุกคนบอกว่าไงผู้หญิงคนนี้ขาวอมชมพูแต่แข็งว่าอีนี่ดูแบบว่าป่วยๆหรือเปล่าซีดๆผอมก็ผอมแล้วก็ดูไม่อมชมพูนะดูซีดๆดูเป็นคนป่วยมากกว่า
<laughs> อืม อืม
ทีนี้โฆษณาอันเนี้ยโดนประณามกันมากเลยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตัวสปอตโฆษณาขาวอมชมพูอันนี้นะมันมีอะไรอีกนะคุณอาจใน BTS
ว่า ครับ อ๋อใช่ผมเห็นนะครับที่ใน BTS แล้วก็มีสถานีสถานีหนึ่งนี่อุทิศให้โฆษณาตัวขาวอมชมพูหรือใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
BTS ที่บางขบวนที่ถูกแบบเขาเรียกว่าโจรสลัดทั้งหมดเลยแล้วก็บอกที่นั่งสำรองสำหรับคนขาว
ค่ะ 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 ที่นั่งสำรองสำหรับคนขาวแล้วก็มีสถานีอะไรนะคะต้นคอขาว
สถาคอขาวไล่ลงมาเป็นแผนผังสถานีเลย
ไหล่ขาว นมขาวจิ๋มขาวล่องก้นขาวมีป่ะคุณอาไม่รู้ก็เห็นมันไล่
โอ้ <laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งครับ
<laughs> มันก็เห็นมันไล่กันไปทั้งตัว
อืม
ทีนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติอะไร ในโฆษณานี้
ครับว่า
ว่าสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดนะคะคุณอาจก็คือ
อืม
ก่อนอื่นก็ต้องยอมรับว่าอันนี้นะคะเป็นโฆษณาที่ไร้รสนิยมที่สุด
ถึงขนาดนั้น
ชิ้นหนึ่งเป็นโฆษณาที่ไร้รสนิยมชิ้นหนึ่งเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทยเพราะว่า
อืม ไร้รสนิยมอย่างไรครับ
เรื่องความขาวกับวัฒนธรรมเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันนะคะแต่แขกคิดว่าโฆษณาชิ้นนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความไร้การศึกษาของแวดวงโฆษณาไทยนะคุณอัดสิ่งที่บอกความไร้การศึกษาที่มันสะท้อนให้เห็นจากโฆษณาชิ้นนี้ก็คือคนทำโฆษณาเนี่ยไม่รู้จักคำว่า
อืม ครับ
politically correct
อืมคือ political correct
ซึ่งมันแปล ว่าการพูดการเขียนการโฆษณาการสื่อสารมวลชนเนี่ยจะต้องระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่ใช้คำศัพท์ที่ไม่ถูกต้องทางการเมืองเช่น
อืม อย่างเช่นในคำในโฆษณานี้
คุณจะไม่ใช้ถ้อยคำที่เหยียดเพศเหยียดสีผิวเหยียดชนชั้น
อืมครับ อืม
โดยเฉพาะโลกสมัยนี้นะคะคุณอ่านมันเป็นโลกที่เขาเรียกกันว่าเป็น
ครับ
post racial society
อืม
คือเป็นยุคหลังการเหยียดชาติพันธุ์ไปแล้ว
คือ อืม
อเมริกามีประธานาธิบดีที่เป็นคนเลือดผสมแล้วนะคะโฆษณาเบเนตองคุณอาจ10
เป็น ครับ
กว่าปีที่แล้วที่ใช้นางแบบทุกสีผิว
ครับ อืม
หลายชาติพันธุ์นะคะมาเป็น
อืม
นายแบบนางแบบโฆษณาทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าพวกเขาเนี่ยมีสำนึกทางการเมืองที่ถูกต้องแต่อย่าลืมว่าการทำหรือการนำเสนอ
ครับ
สำนึกทางการเมืองที่ถูกต้องเนี่ยเป็นการแสดงจุดยืนทางการเมืองของแบรนด์หรือของยี่ห้อของสินค้า
อืม อืม ครับ
ที่จะต้องเป็นจุดขาย
อืม
ว่าเรามีจุดยืนทางการเมืองที่ถูกต้อง
ครับ
ซึ่งอันนี้มันย้อนแย้งและค่อนข้างซับซ้อนนะคะคุณอาจ
อืม
คือในโลกทุนนิยมที่มันไปไกลมากเนี่ยต่อให้คุณไม่เชื่อต่อให้คุณเป็นพวกเหยียดสีผิว
ครับ อืม
แต่คุณจะต้องไม่เอาสำนึกเหยียดสีผิวของคุณไปไว้ในโฆษณาเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่โฆษณาของคุณแสดงออกถึงการเหยียดสีผิวเหยียดเพศเหยียดชาติพันธุ์เนี่ย
ครับ อืม อืม
คุณจะเสียภาพพจน์แบรนด์คุณจะราคาตกไปในทันที
อืมครับ
เพราะฉะนั้นนะคะ โฆษณาอันนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงความไร้การศึกษาความไม่รู้เรื่องความเพิกเฉยภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
โอ้ ขนาดนั้น
ignorance นะคะแล้วความ
ครับ
แคบความคับแคบทางโลกทัศน์ของผู้คนในแวดวงโฆษณาและวงการนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ย
อืม อืม
จะต้องกลับไปคิดให้หนักเลยค่ะคุณอาจว่าผลิตคนแบบนี้มาเป็นครีเอทีฟโฆษณาได้ยังไง
อืม อืม เอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าตอนแรกเลือก
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นผิวขาวอมชมพูแล้วเนี่ยน่าจะห่างไกลแต่วันนี้คุณคำผการู้สึกจะ
ค่ะ
สร้างศัตรูทั่ววงการโฆษณา
ของขึ้นของขึ้น
นะฮะเดี๋ยวเรา
คนดำๆอย่างดิฉันของขึ้น
นะครับ ก็ขอเบรกให้คุณคำผกาเย็นลงสักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อที่จะได้ในเบรกหน้านะครับขึ้นมาที่จะให้คุณคำผกาพูดต่อนะครับเดี๋ยวพบกันเบรกหน้าครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้กำลังสนุกสนานนะครับคุณคำผกาของกำลังขึ้นอยู่พอดีเดี๋ยวผมถามต่อเลยดีกว่าทำไมเหตุใดนะฮะผิวขาวหรือ
ค่ะ ค่ะ
whitening เนี่ยถึงเป็นเทรนด์ที่นิยมมากในเมืองไทยเพราะทั้งที่คนไทยก็ไม่ได้เป็นคนที่ผิวขาวเป็นคนผิวเหลืองโดยตามชาติพันธุ์
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะคุณอาจจริงๆแล้วแขกไม่ได้แปลกประหลาดเรื่องว่าคนอยากขาวเท่าไหร่ทีนี้ทฤษฎีทั่วๆไปที่ใช้อธิบายเนี่ยมักจะอธิบายว่าคนเรามักจะอยากมีในสิ่งที่เราไม่มี
ครับ อืม ไม่มีครับ
เช่นฝรั่งก็ต้องไปอาบแดดให้ผิวสีแทนเพราะว่าตัวเองขาว
อาบแดดเพื่อให้ผิวแทนครับ อืม
คนเอเชียซึ่งดำก็เลยอยากขาวแต่สำหรับแขกแขกรู้สึกว่าคำอธิบายนี้ง่ายไปนิดนึง
อืม อืม
ถามว่าทำไมฝรั่งถึงอยากผิวสีแทน
ครับอืม
เพราะว่าคนที่จะไปเป็น อาบแดดจนผิวแทนได้เนี่ยคุณอาจจะต้องหนึ่งมีเวลาว่าง
ครับ เออ
สองมีเงินพอที่จะมีวั
อ๋อ
c เคชั่นมีวันหยุดที่จะไปอาบแดดที่
อืม แสดงให้ต้องรวย
ไป รวยเพราะฉะนั้นผิวสีแทนที่มีสุขภาพดีจึงบ่งบอกถึงชนชั้นที่คุณสังกัดอยู่
อืม ครับ อ๋อเป็นการแสดงถึงชนชั้น
ไอ้พวกขาวๆซีดๆคือพวกดักดานทำงานอยู่ในออฟฟิศทั้งวันทั้งคืนไม่มีเวลาจะมีวันหยุดพักผ่อนจึงไม่มีผิวสีแทนจึงเป็นผิวซีดและผิวซีดสำหรับฝรั่งก็คือ
อ๋อ ครับ อืม
pale คือผิวที่มันดูสุขภาพไม่ดีไม่ healthy
อืม ไม่สุขภาพอืม งั้นแสดงให้เห็นถึงว่าผิวของคนคนเนี่ยก็แสดงให้เห็นเหมือนเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับที่แสดงถึงชนชั้น
เพราะฉะนั้นคน อะ ค่ะ เป็นเครื่อง อ่ะใช่แล้วเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วทำไมคนเอเชียเนี่ยถึงอยากขาว
อืม ครับ ใช่
ไม่ใช่แต่คนไทยนะคะคนเอเชียเกือบทุกชาติเลยให้คุณค่าแก่ผิวที่ขาวเขาถึงมีคำว่าผิวเป็น
ใช่ทั้งหมดอืม
porcelain
อืมฮะเป็นกระเบื้อง
คือผิวขาวเป็นกระเบื้องเป็นเนื้อกระเบื้องเลยทั้งจีนทั้งญี่ปุ่น
ครับ
ญี่ปุ่นเกอิชาก็ต้องทาหน้าขาววอกเลยนะคะสะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมที่ชอบผิวขาวอยู่แล้วแล้วผิวขาวเนี่ยมันโยงไปที่ความอ่อนเยาว์โยงไปถึงคุณภาพความเป็นผู้หญิง
ต้องทาหน้าขาวใช่ครับ อืม ครับ ครับ
ทีนี้ถามว่าแล้วมันเกี่ยวข้องกับชนชั้นยังไงก็เช่นเดียวกันในสังคมเอเชียนะคะ
ใช่ ครับ อืม
ชาวนาชาวไร่ชาวสวนตากแดดหน้าตากแดดเกี่ยวข้าวเนี่ยผิวก็จะต้องดำคล้ำใช่ไหมคะ
กรานด้วย
คนที่จะมีผิวเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบได้เนี่ยคุณอาจเป็นใครก็ต้องลูกชนชั้นสูงลูกสาวชนชั้นสูงเมียชนชั้นสูงเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่วันๆก็คือถูกอบผิวอยู่แต่ในปราสาทราชวังโชกุนอะไรก็ว่าไปนะคะชีวิตนี้ไม่เคยแบบโดนแดดเลย
ครับ อืม อยู่แต่ในพระราชวัง ครับ อืม ครับ อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวขาวสำหรับคนเอเชียก็มีความหมายเช่นเดียวกับผิวสีแทนของฝรั่ง
มครับ สีแทนของฝรั่ง
คือมันไม่ได้แปลว่าผิวอะไรสวยกับผิวอะไร แต่มันกำลังบอกว่าคุณสังกัดอยู่ชนชั้นไหนต่างหากเล่า
อืม ก็แสดงว่าคนที่มีผิวขาวก็เหมือนมีติดแบรนด์ว่าเป็นไฮโซ
อ่ะ เป็นบอกชาติบอกตระกูล เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยถึงมีคำพูดว่า
อืมครับ
ผิวดีนะดูเป็นลูกผู้ดีดูเป็นคนมีชาติมีตระกูลดูผิวพรรณเป็นลูกผู้ดี
ครับ อืม ผิวนวลเออครับ
ถึงว่ามีคำพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเนี่ยมันบอกชนชั้นซึ่งมันไม่ได้แปลว่าความสวยอย่างเดียวทีนี้ไอ้ชนชั้นมันมีปัญหายังไงคุณอาจ
ครับ
ก็สมัยก่อนถ้าคุณอาจเป็นชาวนา
อืม
แล้วไปเจอผู้หญิงขาวๆซีดๆเป็นเนื้อกระเบื้องมาตัวผอมอลชอนบอบบางคุณอาจจะชอบไหมเนี่ยผู้หญิงแบบนี้
ครับ แล้วก็อาจจะกลัวแต่ว่าถ้านางในวรรณคดีส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นอย่างนั้น
ไม่แต่ถ้าคุณอาจเป็นชาวนาอีผู้หญิงแบบเนี้ยเอามาทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้
ไปเกี่ยวข้าวสอง
<laughs> คงก็เป็นลม
เกี่ยวข้าวได้สองกอมันคงนอนเป็นลมแล้วกูจะมีอะไรกินไหมเนี่ยเอาผู้หญิงแบบนี้มาเป็นเมีย
<laughs> นะครับเออ
มันจะเลี้ยงลูกได้ไหมเนี่ยมันจะเข้าไปตักน้ำหาฟืนผ่าฟืน
อืมคงทำอะไรไม่ได้จริงๆอาบน้ำไม่ได้
มันจะทอผ้าได้ไหม
ครับ
มันจะหักล้างถางพงช่วยกันทำมาหากินเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้คุณสมบัติของความขาวหรือความเป็นผู้ดิบผู้ดีเนี่ยมันก็มีคุณค่าเฉพาะในชนชั้นของมัน
อืม ครับ ครับ
คือจะเอา อีผิวกระเบื้องเคลือบนี่
มาอยู่ก็ไม่ได้
มาเป็นเมียชาวนาชาวนาเขาก็ไม่เอาเพราะมันทำมาหากินไม่ได้
เอาชาวนาไปเป็นเมีย
ลูกผู้ดีก็จะเอาชาวนาไปเป็นเมียไหมก็ไม่เอาเพราะมันดูแบบอะไรเนี่ย
ก็ไม่เอา กระดำกระด่างไม่งาม
แบบว่าส้นเท้าแตกระแหง
ครับ
อ่ะทีนี้เราเข้าใจกันแล้วนะคะว่าคุณสมบัติของความขาวเนี่ย
ฮะ ครับแสดงให้เห็นถึงชนชั้น
สำหรับสัง มันมีอะไรมันมีความเชื่อมโยงกับสำนึกทางชนชั้นอยู่
ครับ อืม
แต่ทีนี้ในโลกทุนนิยมนี้มาแล้วนะคะ
ครับ อืม
แม้ว่าเราจะเปลี่ยนไปเป็นทุนนิยมแล้วแต่สิ่งที่ทุนนิยมให้
ครับ
กับพลเมืองก็คืออะไรสมัยก่อนคุณเป็นชาวนาเนี่ยคุณซื้อความขาวไม่ได้อะ
ครับ
เพราะว่าความขาวมันมาพร้อมกับ
ชาติกำเนิดอืมครับ
วิถีชีวิต มันไม่ใช่ชาติกำเนิดอย่างเดียวคือคุณต้องมีวิถีชีวิตที่อบแป้งร่ำอยู่ในวังเนี่ยไม่ได้มาเกี่ยวข้าวคุณถึงขาว
อ๋อ อืม ทาขมิ้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่สมัยทุนนิยมแล้วนะคะเงินซื้อความขาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยความขาวถูกทำให้กลายเป็นประชาธิปไตยค่ะคุณอัด
ครับ อ๋อ ครับอ๋อก็กินกลูต้าก็ขาวได้
กินกลูตาไทโอนขาวได้คุณไปฉีดวิตามินซีฉีดกลูตาไทโอนคุณก็ขาวได้เพราะฉะนั้น
เอาครีม whitening ประโคมทาก็ขาวได้
แน่นอนเพราะฉะนั้นแขกไม่มีปัญหากับผลิตภัณฑ์ whitening ทุกชนิดในโลกนี้ถ้าอีน้ำบ้าๆบอตะกี้กินแล้วขาวจริงคุณมีเงิน20บาทซื้อเลยดื่ม100 ขวด1,000ขวดถ้าดื่มแล้วขาวจริงคุณมีเงินดื่มดื่มไปเลย
อ๋อครับ อืมครับ ครับ
แขกไม่มีปัญหากับการที่ว่าถ้าคุณมีเงินแล้วคุณอยากขาวคุณใช้เงินซื้อความขาวทำเลย
แล้ว คุณสามารถขายได้ แล้วคุณคำผกามีปัญหากับ
เป็นสิทธิของคุณมีปัญหากับโฆษณาที่มันไม่มีจิตสำนึกถึงความถูกต้อง
อ๋อ
ทางคำที่มันถูกต้องทางการเมืองโดยเฉพาะพอคุณไปติดคำพูดว่าสำรองที่นั่งสำหรับคนขาว
สำหรับคนขาวนึกถึงสมัยก่อนในอเมริกาเลยนะครับใช่ครับ
คำว่าคนขาวมันคือคอเคเชียน เราเป็นพวกมองโกลอยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันลืมภาพทางประวัติศาสตร์อันหนึ่งคือความสัมพันธ์
ฮะ อืม
แบบเจ้าอาณานิคมกับอาณานิคม
ครับ
แล้วเราก็ลืมไปเลยว่าครั้งหนึ่งเนี่ยคนขาวเนี่ยมองพวกเราเป็นพวกป่าเถื่อนไร้อารยธรรมตัวดำ
อืม แต่ทำให้ผมคิดถึงนะฮะว่าที่นั่งสำรองสำหรับคนขาวนึกถึงสมัยก่อนที่เจ้าฝรั่งอาณานิคมมาแล้วจะต้องมีที่นั่งสำหรับคนขาวแล้วก็ที่นั่งสำหรับคนดำหรือคนที่เป็นผิวสีต่างหากจะขึ้นมาปะปนกันไม่ได้
ค่ะ อืม ใช่ไหมคะ ใช่ ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้น sense นี้ค่ะ sense ความผิดของมันอยู่ที่ไม่รู้จักความหมายทางการเมืองและประวัติศาสตร์อันละเอียดอ่อนที่ติดมาอยู่กับภาษา
อืม ครับ อืม
คือสำรองที่นั่งสำหรับคนขาวคำว่าคนขาวเนี่ยผิดโดยสิ้นเชิงเพราะนี่สะท้อนถึงการเหยียดสีผิวอย่างชัดเจน
อืม
แต่ถามว่าความขาวที่ซื้อได้ด้วยเงิน ในยุคสมัยนี้มีปัญญาทำทำเลย
ถือว่าเป็นประชาธิปไตย
เพราะฉะนั้นแขกจะมีปัญหากับนักเขียนหรือว่านักคิดหรือคนที่เขารู้สึกว่าเขามีจิตสำนึกทางการเมืองที่ดีมีความรับผิดชอบ
ครับว่า อ่า
ก็มักจะเขียนหนังสืออย่างเงี้ยคุณอาจเป็นเรื่องราวกับสาวชาวนาตัวดำ
อืม
แล้วก็อยากขาว
รักกับครับ
พออยากขาวก็จะไปซื้อครีมขาวแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ย
ครีมที่
กร
มีสารประหลอดอะไรอย่างเงี้ย
รมกรนะคะมีรายได้วันละ250 บาท
ครับ
แต่ทำไมไปซื้อครีมตัวขาวกระปุกละ300บาทดูสิ
ครับ
พวกคนจนมันโง่ มันตกเป็นเหยื่อทุนนิยม
อืม ครับ
มันตกเป็นเหยื่อการโฆษณา
ครับ
มันจะต้องโดนสารประหลอดจนเนื้อตัวเหวอะหวะ
อืม
พวกนี้มันไม่มีการศึกษาแล้วพวกเราสตรีชนชั้นกลางที่มีสำนึกทางการเมืองที่ดีกว่า
ครับ
มีความรู้ดีกว่า รู้เท่าทันลัทธิบริโภคนิยมมากกว่า
ครับ
เราควรจะต้องไปบอกหญิงสาวกรรมกรเหล่านั้นว่า
อืม
อย่าอยากขาวนะจงภูมิใจในความดำของตัวเอง
อืม ครับ
และแขกว่าอีพวกนี้มันเห็นแก่ตัวนี่หว่ามึ
เพราะว่า
งขาวแล้วมึงจะไปห้ามไม่ให้คนอื่นอยากขาวเหมือนมึงได้ยังไงแขก
<laughs> อ๋อ อืมมีสิทธิ์ห้ามสิทธิ์ขาวอย่างนั้น
ห้ามสิทธิ์ขาว
อืม
อันนี้ไม่แฟร์เพราะฉะนั้นแขกคิดว่าประเด็นความขาวแขกมีอยู่2อันคือโฆษณาเนี่ยต้องละเอียดอ่อนต่อภาษาที่ใช้
ครับ ที่ใช้
คุณโฆษณาได้แต่ว่าขอให้มีความละเอียดอ่อนตรงนี้แล้วก็ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์นิดนึงสังคมวิทยานิดนึงมนุษยวิทยานิดนึงเพื่อให้โฆษณาของคุณมีรสนิยมมากขึ้นส่วนพวกชนชั้นกลางอย่างพวกเราซึ่งมีไลฟ์สไตล์ไม่ต้องไปตากแดดตัวดำ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วพวกเราก็อาจจะขาวอยู่แล้วโดยความฟุ่มเฟือยในชีวิตที่เรามีอยู่โดยอภิสิทธิ์ทางชนชั้นที่เรามีอยู่อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรจะไปดูถูกหรือไม่ควรจะไปเหยียดหยามคนอื่นที่เขาอยากขาวแต่จะต้องย้อนกลับมามองว่าเป็นความผิดของพวกเราเองหรือเปล่าที่เอาสีผิวไปผูกติดอยู่กับชนชั้น
โดยเฟื่อย ครับ วิถีชีวิตครับ ครับ อืม ไปปลูกฝังค่านิยมเหล่านี้ด้วย
แล้วมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเราอยากเอาความขาวเป็นสมบัติของชนชั้นเราอะ
อ๋อ
แล้วเราก็ไม่อยากให้ชนชั้นอื่นที่เป็นชนชั้นต่ำกว่าเรามีสีผิวเดียวกับเรา
ครับ อืม
จริงๆแล้วเรา
เหมือนเป็นการ distinction คือการแสดงให้เห็นความต่าง
แบ่งแยกให้เห็นถ้าลึกๆแล้วก็คือเราอยากรักษาความแตกต่างทางชนชั้นอันนั้นเอาไว้
ครับ
เราไม่อยากให้ ชนชั้นล่างหรือชนชั้นแรงงานพวกนั้นมีสีผิวเดียวกันกับเราเดี๋ยวแยกไม่ออกเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครเป็นชนชั้นกลางเดี๋ยวไม่รู้ว่าใครเป็นกรรมกรลึกๆแล้วคุณกลัวอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม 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 เหมือน
ถึงที่สุดโลกทุนนิยมมีเงินคุณต้องใช้เงินซื้อทุกอย่างได้
อืม ครับ
แล้วเงินจะทำให้คุณมีความเท่าเทียมกันในระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วเราไม่ควรจะไปหยุดยั้งมันในความคิดของแขกนะคะค่ะ
อืม นะฮะ นั่นก็เป็นความคิดของคุณคำผกานะครับซึ่งอาจจะร้อนแรงนะครับแล้วก็คิดเหมือนกับท่านผู้ชมหรือเปล่าหรือท่านผู้ชมจะคิดต่างกับคุณคำผกาครับแล้วเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับคุณคำผกาจะมาแนะนำหนังสือนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความขาวที่พูดกันในวันนี้ด้วยครับสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ ค่ะพบกับช่วงสุดท้ายในรายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำผกาซึ่งเป็นช่วงแนะนำหนังสือนะคะวัน
ครับ วันนี้มีหนังสืออะไรที่จะมาแนะนำครับที่ต่อเนื่องจากเรื่องที่เราพูดเมื่อกี้นี้
เล่มที่อยู่ข้างๆคุณอาจนะคะ
อ๋อเล่มที่เราโฆษณาไว้นะครับเอาวันนี้หนังสือของคุณคำผกาเองเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็ขอดูนิดนึงนะคะ
ได้ครับว่า
คือก็เนียนๆทำเป็นแนะนำหนังสือคนนู้นคนนี้มาหลายวันแล้วนะคะอาทิตย์นี้จะจริงๆแล้วมีวาระซ่อนเร้นอยู่ลึกๆแล้วอยากเอาหนังสือของตัวเองมาโฆษณา
ครับ ครับว่าอืม อ๋อ
เล่มนี้นะคะชื่อว่าส้นสูง Snow White Lipstick ซึ่งแขกเขียนร่วมกับนักเขียนอีกท่านหนึ่งคือคุณกุสุมาณกัมพูซึ่ง
ครับ ครับ
คุณกุสุมาเนี่ยไม่อยากเปิดเผยว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นใครนะคะเธอบอกแต่ว่าเธอสังกัดชนชั้นอำมาตย์นะคะแล้วก็ลดตัวลงมาเจรจากับหญิงไพร่อย่างดิฉันนะคะคำผกาซึ่งมันเป็นจดหมายโต้ตอบของผู้หญิงสองคนที่คุยกันตั้งแต่เรื่องความรักเซ็กส์
นะฮะ จากกับ อย่างคุณคำผกานะครับ
flirt นะคะแล้วก็พูดกันตั้งแต่เรื่องสีผิวเสื้อผ้าแฟชั่นการถ่ายนูดเรื่องเกย์เรื่องเลสเบี้ยนทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องเพศกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ อืม ครับ อืม
มันเชื่อมโยงกับสังคมไทยทั้งหมดแล้วในนี้ก็มีประเด็นที่ได้ถกเถียงกับคุณกุสุมานนะคะในเรื่องความขาว
อืม ครับ อืม อืม
ความผอมซึ่งเป็นค่านิยมของผู้หญิงว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงมันเชื่อมโยงกับชนชั้นที่เราสังกัดยังไง
ครับ
มันจะเป็นการลดทอนอำนาจหรือเป็นการเสริมอำนาจของ ทั้งผู้หญิงผู้ชายทั้งคนทุกเพศเนี่ยไอ้ความผอมความอ้วนความขาวเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องอะไรแล้วมีความเป็นการเมืองยังไงด้วยที่สำคัญ
ครับ อืม ครับ นะฮะชื่อหนังสือก็บอกนะฮะว่ามันจะพูดถึงเรื่องความขาวตรงที่สโนไวท์นะฮะผ่มก็เป็นแฟนหนังสือเล่มนี้อยู่นะฮะแล้วก็รู้จักพี่สองคนเป็นอย่างดีนะฮะผมอยากจะขอผู้อ่านประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความขาวหน่อยนะฮะว่าอยู่ในนี้นะฮะเขาพูดในเล่มนี้เขียนนะฮะโดยคุณคำผกาตรงฝั่งที่คุณคำผกาเขียนว่าความผอมความขาวที่เมื่อก่อนขาวแค่ใบหน้านะครับเดี๋ยวนี้ลามปามไปถึงวงแขน
ค่ะ ใช ค่ะ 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 ค่ะ
เลขหน่อยคงต้องขาวถึงกันถึงร่องก้น กลายเป็นบรรทัดฐานความงามที่ทำให้เราเห็นว่าความอ้วนและความดำคืออาชญากรรมโอ้รุนแรงขนาดนั้นนะครับและนั่นหมายความว่าเรากำลังกระทำการกีดกันคนจำนวนมากออกไปจากพื้นที่ของสังคมปกติเพราะเราต้องไม่ลืมว่าโลกเรานี้ประกอบไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
คนอันหลากหลายมีคนขาวคนดำคนเหลืองมีคนอ้วนคนอวบคนที่ผอมเป็นกุ้งแห้งมีคนขาสั้นขายาวขาโก่งแต่ความพยายามที่จะจัดตั้งคุณสมบัติชุดหนึ่งให้เป็นมาตรฐานที่เหนือกว่าคุณสมบัติอื่นๆแถมพยายามให้ทุกคนเชื่อว่าหากไม่มีคุณสมบัติเช่นนั้นนะครับจะทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในชีวิตน้อยกว่านั่นยอมหมายถึงรูปแบบหนึ่งของการเลือกปฏิบัติและผลแห่งการเลือกปฏิบัติอันนี้คือผลกำไรมหาศาลของบริษัทอาหารเสริมลดความอ้วนนะครับหรือบริษัทเครื่องสำอางประเภท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
whitening ทั้งหลายที่บรรดาผู้หญิงอ้วนนะครับหรือผู้หญิงวงแขนดำทั้งหลายต้องพากันแห่แหนไปซื้อมากินมาใช้เพียงเพราะเชื่อว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์นั้นแล้วจะทำให้ตนเองบรรลุถึงความงามตามมาตรฐานของสังคมที่ตนเองสังกัดอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าดิฉันเคยเขียนอะไรที่ฟังดูฉลาดอย่างนั้นด้วยนะคะแล้วก็ไม่ปฏิเสธว่าเราทั้งคุณอัดทั้งดิฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้บริโภค
ครับ
บรรดาสินค้า whitening ทั้งหลาย
อืม
เราเขียนไปอย่างนั้นแต่ว่าลึกๆแล้วเราก็ไม่อยากวงแขนดำเราก็อุตส่าห์ไปซื้อมาใช้แล้วในที่สุดเราก็ไม่รู้ว่ามันช่วยเราได้จริงหรือเปล่านะคะคุณอัดแต่อย่างไรก็ตามก็ถ้า
อืม
คุณผู้ชมสนใจที่จะอยากรู้ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องร่างกายเรื่องเพศกับการเมืองนะคะก็
ครับ ฝากหนังสือส้นสูง
เล่มนี้
Snow White Lipstick นะครับ
อ่านกันเพลินๆค่ะพบกับรายการของเราได้ในอาทิตย์หน้านะคะคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาทาง Voice TV 3 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มเช่นเคยค่ะ
นะครับสำหรับในรายการในวันนี้นะครับเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ